มั่นคงทำรงจัญญาสมนามว่าศึกษานิเทศก้าวไปแดนไกลทั่วเขตนิเทศโรงเรียนทั่วไทย
ครับหลังจากผ่านสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่สามไปแล้วนะครับ ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่สี่ ถึงสัปดาห์ที่หกเนี่ยคุณครูจะต้อง ให้นักเรียน อ่านและเขียนคำที่เกิดจากการนำอักษรกลาง ประสมกับสระเดี่ยวได้ถูกต้องนะครับ ก็คืออักษรกลาง เก้าตัวนะครับ ก็คือกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างนะครับ แล้วก็กับสระเดี่ยว อีกแปดตัวนะครับ ก็คือสระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ และสระอูนะครับ ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่สี่ถึงสัปดาห์ที่หกนะครับ นักเรียนจะต้องประสมอักษรกลางกับสระเดี่ยวที่ว่านี้ได้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมก็คือฝึกทักษะการอ่านจากตารางประสมคำนะครับ แล้วก็ฝึกอ่านคำกับภาพ นะครับ คุณครูจะต้องมีสื่อการเรียนการสอนนะครับ เช่นตารางประสมคำนะครับ อาจจะมีการฝึกอ่านคำใหม่ๆนะครับ จากเรื่องสั้นๆนะครับ แล้วก็ มีการฝึกคัดลายมือไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือกิจกรรมในช่วงสัปดาห์ที่สี่ถึงสัปดาห์ที่หกนะครับ หลังจากผ่านสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่สามไปแล้วนะครับ การประเมินผลในช่วงสัปดาห์ที่สี่ถึงสัปดาห์ที่หกสำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ก็คือ เขียนตามคำบอกคำที่ประสมอักษรกลางกับสระเดี่ยวทั้งแปดตัวนี้นะครับ แล้วก็สังเกตพัฒนาการความพร้อมในการอ่านและการเขียนไปด้วยเลยนะครับ อันนี้ก็คือ เนื้อหากิจกรรมและวิธีการประเมินผลนักเรียนในการเรียนภาษาไทยช่วงสัปดาห์ที่สี่ถึงสัปดาห์ที่หกนะครับ วันนี้ผมเฉลิมชัยถึงดี ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับ จากลาไปก่อนนะครับกับการ นิเทศเรื่องของการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยชั้นป หนึ่ง